สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จากดร.ตุลยา Community ค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึง 5 ข้อ สำคัญที่คนไข้มาแล้วเนี่ยทำ Relex Smile ไม่ได้นะคะ มาฟังกันเลยนะคะ 5 ข้อของคนไข้ที่เมื่อมาตรวจแล้วไม่สามารถทำ Relex Smile ได้ มีดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ มีสายตาที่สั้นมากกว่า 1,000 และเอียงมากกว่า 500 เมื่อรวมกันแล้วมีค่าสายตามากกว่า 1,250 ในปัจจุบันเครื่องวิสุแมกยังกำหนดให้รักษาสายตาสั้นได้ไม่เกิน 1,000 เอียงไม่เกิน 500 และผลรวมของตัวเลขสั้นและเอียงไม่เกิน 1,250 เพราะฉะนั้นถ้ามีความสั้นหรือเอียงเกินไปกว่านี้จึงทำไม่ได้เพราะว่าเกินกำหนดของการรักษาสายตานะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ คือคนคนนั้นมีแผลเป็นที่กระจกตาที่หนามาก หนาจนกระทั่งเมื่อเรามามองแล้ววัดดูแล้วนั้นเนี่ยเลเซอร์ไม่สามารถตัดผ่านได้รูปร่างเลนติคูตามที่เรากำหนด ก็จะได้ลักษณะของการรักษาสายตาที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแผลเป็นเราอาจจะเลือกวิธีอื่น เช่นใบมีด หรือว่า ICL แทนนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ คือภาวะสายตายาว สายตายาวในปัจจุบันเนี่ยการรักษาสายตายาวด้วยวิธี Relex Smile นั้นยังอยู่ในการทดลองอยู่ แต่เร็วๆนี้ละค่ะ การทำ Relex Smile จะทำในคนที่มีสายตายาวตามกำเนิดได้นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ กรณีที่ไม่ร่วมมือนะคะคำว่าไม่ร่วมมือนั้นก็คือว่าเมื่อเราวางโคนหรือว่าตอนที่เรากำลังจะสร้างเลเซอร์เพื่อรักษาสายตานั้น คนคนนั้นไม่สามารถจ้องนิ่งได้อย่างดี ไม่มีสมาธิ ข้อนี้ถึงแม้ว่าจะบอกว่าทำไม่ได้ แต่เมื่อซ้อมไปดีๆแล้ว จ้องให้ได้ดีแล้วนะคะ ก็จะทำได้นะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ที่บอกว่าไม่ร่วมมือนั้น ซ้อมและเตรียมตัวแล้วทำได้นะคะ อย่าเพิ่งท้อค่ะข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ ก็คือมีกระจกตาที่บาง ซึ่งเมื่อคำนวณใน Relex Smile แล้ว เหลือเนื้อกระจกตาที่บางเกินไปจนจะทำให้เกิดอันตราย ก็จะไม่เหมาะกับการทำ Relex Smile นะคะ นี่เป็น 5 ข้อสำคัญที่เมื่อตรวจแล้วบางทีจะมีเซอร์ไพรส์ว่าคนคนนั้นอาจจะทำ Relex Smile ไม่ได้ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ บางทีเนี่ยมันมีทางเลือกอื่นทดแทนนะคะ เช่น สมมุติว่าถ้าเราเป็นแผลเป็น แล้วก็อาจจะเลือกวิธี ICL หรือขึ้นอยู่กับว่าแผลเป็นนั้นเนี่ยหนามากน้อยเพียงไหนนะคะ อันเนี้ยทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีทางออกอื่นๆ ที่เป็นทางเลือกอื่นๆเสมอ อย่าเพิ่งท้อใจในกรณีที่มาตรวจแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่เหมาะกับ Relex Smile นะคะ วันนี้เรื่องราวของการรักษาสายตามาถึง 5 ข้อที่เมื่อมาแล้วเซอร์ไพรส์ทำ Relex SMILE ไม่ได้ แต่อย่าเพิ่งท้อเพราะว่ามีทางเลือกอื่นเสมอ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาเราพบกันที่ดร.ตุลยา Community วันนี้หมอตุลขอลาไปก่อน พบกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ